ปนกันก็อย่า อันนี้ผักสลิดนี่ ไปเก็บผักตำลึงเนาะจ้ะ จะไปเก็บผักตำลึงอีกอย่างงามเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าผักตำลึงจ้า เก็บเอาแต่ยอดมัน ยอดใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ งามมากเลยจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็ผักสลิดจ้ะเพื่อนๆ ผักสลิดนะจ๊ะเนาะจิ้มยอดเหมือนกันจ้ะ ยอดมันยาวเร็วๆ ไม่ใช่เลยจ้ะเพื่อนๆผักที่ปลูกไว้จ้ะ ผักที่ปลูกไว้อันนี้ คือผักทองเพื่อนๆยอดเรียกถาม ก็เลยคุยกับเพื่อนบ้าน เนี่ยยอดกำลังขึ้นมา ชอบกินผักจ้ะเพื่อนๆ เราต้องมอดไปตรงนี้ด้วยจ้ะเด้อมอดก่อน ผักสลิด ยอดสลิดก็มี ยอดสลิดก็กินได้อันนี้ยอดโอ้งามจ้ะ โอ้ผักตำลึงอย่างงามเลยจ้า ผักตำลึงเนี่ย ยอดงามๆเลยเพื่อนๆ เลยเพื่อนๆนี่ ฟักทองปลูกไว้จ้ากำลังรัดยอดขึ้น เพื่อนๆดูด้วย รัดยอดขึ้นกำลังงาม เราต้องมอดไปตรงนี้ด้วยจ้ะเด้อมอดก่อน โอ้ผักตำลึงอย่างงามเลยจ้า ผักตำลึงเนี่ย ยอดงามๆเลยเพื่อนๆ กำลังออกดอก อันนี้คือแตงไทยจ้ะ เพื่อนบ้าน เก็บเอาแต่ยอดมัน ยอดใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ไปเก็บผักตำลึงแล้วจ้ะ จะไปเก็บผักตำลึงอีกอย่างงามเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าผักตำลึงจ้า เนี่ยยอดกำลังงามเลยจ้ะ เพียบเลย เนี่ย ไปเก็บผักตำลึงเนาะจ้ะ จะไปเก็บผักตำลึงอีกอย่างงามเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าผักตำลึงจ้า งามมากเลยจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็ผักสลิดจ้ะเพื่อนๆ ผักสลิดเนาะจ้ะเนาะจิ้มยอดเหมือนกันจ้ะ ไปเก็บผักตำลึงเนาะจ้ะ จะไปเก็บผักตำลึงอีกอย่างงามเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าผักตำลึงจ้า เรียกถาม ก็เลยคุยกับเพื่อนบ้าน เนี่ยยอดกำลังขึ้นมา ชอบกินผักจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยยอดกำลังงามเลยจ้ะ เพียบเลย เนี่ย ผักสลิด ยอดสลิดก็มี ยอดสลิดก็กินได้ อันนี้ยอด โอ้งามจัง มีวิตามินเด้อจ้ะเพื่อนๆตอนเช้าเย็นลมเย็นชื่นใจจ้าเพื่อนๆเนี่ยลมเย็นชื่นใจ จะไปเก็บผักตำลึงอีกจ้ะเพื่อนๆ ทำเลยจ้ะเพื่อนๆผักที่ปลูกไว้จ้ะ ผักที่ปลูกไว้อันนี้ คือผักทองเพื่อนๆยอดผักเลยเพื่อนๆนี่ ฟักทองปลูกไว้จ้ากำลังรัดยอดขึ้น เพื่อนๆดูด้วย รัดยอดขึ้นกำลังงาม เก็บอีหมู่บ้านก็เก็บด้วยจ้ะเนาะชอบกินผักจ้ะเพื่อนๆนี่ ผักสลิด ยอดสลิดก็มี ยอดสลิดก็กินได้ อันนี้ยอด โอ้งามจังเพื่อนผักตำลึงมันมีวิตามินเนาะจ้ะเนาะกินได้ตลอดจ้ะ กินผักกินผักมันมีวิตามินสูงจ้ะเพื่อนๆนี่ผักสลิดเห็นไหมเพื่อนๆเต็มเลยจ้า เนี่ยทางมา เก็บตำลึงจ้ะเพื่อนๆ เราต้องมอดไปตรงนี้ด้วยจ้ะเด้อมอดก่อน ตอนเช้าเย็นลมเย็นชื่นใจจ้าเพื่อนๆ เนี่ยลมเย็นชื่นใจ จะไปเก็บผักตำลึงอีกจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนผักตำลึงมันมีวิตามินเนาะจ้ะเนาะกินได้ตลอดจ้ะ กินผักกินผักมันมีวิตามินสูงจ้ะเพื่อนๆเก็บเอาแต่ยอดมัน ยอดใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ มันจะปนกัน กำลังออกดอก อันนี้คือแตงไทยจ้ะ เพื่อนบ้านเรียกถาม ก็เลยคุยกับเพื่อนบ้าน เนี่ยยอดกำลังขึ้นมา ชอบกินผักจะเป็นเพื่อน ผักตำลึง วิตามินสูงเลยจ้ะ ปนกันก็อย่า อันนี้ผักสลิดนี่ผักเลยจ้ะเพื่อนๆผักที่ปลูกไว้จ้ะ ผักที่ปลูกไว้อันนี้ คือผักทองเพื่อนๆยอดกำลังออกดอก อันนี้คือแตงไทยจ้ะ เพื่อนบ้าน เอาเร็วนะจ๊ะเนาะ ยอดตำลึงยาย ให้ยอดยาปนกัน จ้ะ มีวิตามินเด้อจ้ะเพื่อนๆ ยอดยาก็ยอดตำลึงปนกันนี่ มันยาวเร็ว เพื่อนผักตำลึงมันมีวิตามินเนาะจ้ะเนาะกินได้ตลอดจ้ะ กินผักกินผักมันมีวิตามินสูงจ้ะเพื่อนๆกินหน่วยกินยอดจ้ะเพื่อนๆ เก็บเอาแต่ยอดมัน ยอดใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เพื่อนผักตำลึงมันมีวิตามินเนาะจ้ะเนาะกินได้ตลอดจ้ะ กินผักกินผักมันมีวิตามินสูงจ้ะเพื่อนๆกินหน่วยกินยอดจ้ะเพื่อนๆ ผักสลิด ยอดสลิดก็มี ยอดสลิดก็กินได้อันนี้ยอดโอ้งามจัง วันนี้ลมเย็นจ้ะเพื่อนๆ ค่อนข้างจะมีลมจ้ะช่วงตอนเช้านะจ๊ะเนาะ ช่วงตอนดูเถอะเพื่อนๆเมื่อวานก่อนนี่จ้ะเมื่อวานก่อนก็เก็บ ที่นี่ยอดมันยาวเพื่อนผักตำลึงมันมีวิตามินเนาะจ๊ะเนาะกินได้ตลอดจ้ะ กินผักกินผักมันมีวิตามินสูงจ้ะเพื่อนๆ ยอดยากับยอดตำลึงปนกันนี่ มันยาวเร็ว วิตามินสูงเก็บเอาแต่ยอดมัน เนี่ยทางมาเก็บตำลึงจากเพื่อน เพื่อนผักตำลึงมันมีวิตามินเนาะจ้ะเนาะกินได้ตลอดจ้ะ กินผักมันมีวิตามินสูงจ้ะเพื่อนๆเนี่ยยอดกำลังงามเลยจ้ะ เพียบเลย เนี่ย ผักสลิด ยอดสลิดก็มี ยอดสลิดก็กินได้อันนี้ยอดโอ้งามจัง